เอาแล้วทุกคนสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ กลับมาพบกับผมนะครับ Jenesy X นะครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยครับห่างหายไปนานนะจริงๆก็ ไม่ว่างด้วยแหละครับ ก็คือไม่มีแล้วก็บวกไม่มีคลิปจะลงนะครับ ก็คือ เรากลับมากับ map Hunter Zombie นะครับอัปเดต Halloween นั่นเองนะครับเป็นอัปเดตเป็นเกมแรกที่อัปเดต Halloween มาเลยนะคือที่จริงมันมีหลาย map แหละแต่เขาทยอยคลิปมาเรื่อยๆแต่ว่าไหนๆมันอัปเดตก่อนผมก็เลยมาทำคลิปก่อนนะ ไม่มีคลิปจะลงด้วยแหละ แล้วก็ไม่ค่อยว่างด้วยก็เลย เห็นอันนี้อัปเดตเป็น Halloween พอดีผมก็เลยมาทำมาเนาะโอเค โอเค เข้าเนื้อหากันเลยครับ โอเค อย่างแรกคือผมจะแจกโค้ดกันก่อนเลยนะ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ข้างล่าง แต่ผมจะใส่ให้ตรงนี้กันก่อนเลย เอ่อ เดี๋ยวนะผมแป๊บนึง ผมขออนุญาตไปหาโค้ดให้แป๊บนึงนะครับ คือ เอ่อ คือจริงๆอ่ะผมใส่ไปแล้วนะทุกคน มันก็เลย ผมคงจะใส่ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ ใต้คอมเมนต์ละกันนะครับ เนี่ย Spooky Pet เนี่ยผมใส่ไปแล้วนะครับ you already redeem นะครับ คือโค้ดมีทั้งหมดประมาณเออหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกหกโค้ดนะทุกคน โค้ดค่อนข้างเยอะนะครับ โค้ดแรกที่ผมให้ไปครับ Spooky Pet ก็จะได้เป็นหนึ่งแสนห้าหมื่น coin นะครับดูเป็นเงินนะครับ โค้ดที่สองนะครับ เป็นเอ่อเซอร์แจ็คกี้นะครับอันไหนวะ เซอร์แจ็คกี้นะครับ ก็จะได้เป็นเอ่อ สิบ perk lucky spin นะครับ เป็น perk นะ อันที่สามนะครับก็จะเป็นเอ่อ New Sword นะครับ New Sword เอช ดับเบิลยู นะครับ เอช ดับเบิลยู นะครับ จะได้เป็น สิบ Trade Reroll นะครับ เอา trade ผสมกันได้นะครับ อันที่สี่นะครับ Spinal Spinal Blade นะครับ Spinal Blade นะแป๊บหนึ่งนะผมก๊อปก๊อป ก๊อปมาแป๊บหนึ่งนี่ Spinal Blade ก็จะได้เป็นทางด้านของ สิบ Weapon Lucky นะครับ อันที่สี่อันที่ห้าสิ อันที่ห้าเป็น Halloween นะครับ Halloween จะได้เป็นเอ่อสามแสน coin นะครับสามแสน coin แล้วก็อันสุดท้ายนะครับก็จะเป็น Halloween Ticket นะครับอ๋อ Halloween Ticket นะก็จะได้เป็นเอ่อทางด้านของห้า Halloween Ticket นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีว่ามันเอาไว้ทำอะไรนะ Halloween Ticket เนาะ โอเค มาพูดถึงอัปเดตแล้วมันมีอะไรเข้ามาใหม่กันบ้างนะครับ โอเค ทุกคนสามารถกดดูที่อัปเดตตรงนี้ได้นะครับ ก็จะมีเป็นทางด้านของ New Weapon นะครับ Spinal Blade และ Halloween Sword นะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะหาไปอีกที แล้วก็จะมีมี New Raid ใหม่นะครับ เป็น Boss Sir Jackie นะครับ เป็นของ Halloween เลยนะครับ แล้วก็มี New Raid Shop นะครับ แล้วก็ New Map Graveyard Raid นะครับ มี New Bundle มาใหม่นะครับ New Bundle เป็น Spinal Blade Bundle นะครับ แล้วก็ Halloween Blade Bundle นะ แล้วก็มี New Cosmetic ใหม่ครับ เป็น Pumpkin Head แล้วก็ Skeleton Skeleton Mask Coffee Coffin Backpack นะครับ แล้วก็ Eyeball Necklace นะครับ แล้วก็ Devil Horn นะครับ แล้วก็มีสัตว์เลี้ยงใหม่เป็น Spooky Cat แล้วครับ แล้วก็ Spooky Goat นะ แล้วก็เป็น Happy Halloween นะครับ เป็นกิจกรรม Halloween นั่นเองนะครับ โอเค เข้ามาถึงตรงนี้ก็นอนเลยนี่ครับ Halloween Bundle นะ ก็จะเป็นสอง bundle ที่มาใหม่นะครับนี่ เป็น Halloween Bundle ก็จะได้รับเป็น Lucky Weapon Spin นะครับสองร้อย coin สิบ Trade Reroll แล้วก็ Halloween Sword Exclusive นะครับ เป็นโอเค Exclusive เนาะ แล้วก็เป็น Spinal Blade Bundle นะ ก็เหมือนกันครับ ก็จะเป็น Blade Bundle ไปนะครับ ราคาก็ สามร้อยเก้าสิบเก้า Robux ค่อนข้างถูกนะ map นี้เป็นการเติมที่ค่อนข้างถูกนะด้วยความที่ว่าเกมมันอันนี้เลยเนาะแล้วก็จะมีเป็นอาวุธมาใหม่เดี๋ยวผมให้ดูอาวุธใหม่อาวุธใหม่ก็จะเป็นเออเป็นระดับดีวายนะครับเป็น Spinel Blade นะสามารถหาได้นะครับเออดูดูเนาะคือผมสุ่มไปแล้วล่ะทุกคนที่ผมว่าผมใส่โค้ดอะผมรีบใส่โค้ดเพื่อจะมาสุ่มอาวุธใหม่ซึ่งผมไม่ได้ครับแต่ได้โค้ดโค้ดมานะครับคือเป็นอัปเดตก่อนๆนู่นเลยนะครับนี่เป็นอัปเดตนี้เลยโค้ดอาวุธค่อนข้างเท่เลยครับแล้วก็จะเป็นนึกว่าน่าจะเป็น new perk ไหม new perk ว่ะไม่มีไม่มี new perk เนี่ยไม่มี new perk แล้วก็เออใช่แล้วก็มี raid shop มาใหม่นะครับนี่เป็นหน้ากาก Ghost แล้วก็เป็นบอสตัวใหม่นะครับนี่แล้วก็เป็นสามารถเอามาแลกอะไรนะครับที่จากบอสครับการออกก็จะเป็น candy นะครับเป็น Halloween sauce Devil Horn ครับ cosmetic อะไรต่างๆเนาะแล้วก็จะเป็นพวกแบบนี่ new map นะครับนี่เห็นไหม Graveyard นะครับแล้วก็เป็น raid ใหม่นะครับโอเคนะครับนี่ครับอันนี้เป็น map ของ Halloween new raid ใหม่นะครับก็จะเป็นอย่างนี้เลยครับเป็นสุสานนั่นเองนะครับสุสานแบบเฟี้ยวๆเลยนะครับอุ้ย map ค่อนข้างกว้างเลยบ้างเนี่ยโอเคขออนุญาตดูบอสหน่อยได้ไหมอันนี้เขาพิมพ์อะไรกันโอเคตอนนี้เหมือนจะรออะไรอย่างนะครับคนรอครับโอเคนี่ครับมี cutscene ใหม่นะครับปึ๊บปึ๊บมานะครับเดี๋ยวจัดเลยนะครับไม่รู้มันจะโหดเท่าอันนั้นหรือเปล่าแต่ก็น่าจะเป็น raid อะเนาะ raid มันก็ต้องโหดอยู่แล้วแหละโอเคครับเราทำมันสู้เลยนะครับอือแล้วผมไม่ได้รีวิวอันนี้ด้วยนะเฮ้ยเฮ้ยอืมสู้เลยครับสู้เลยเฮ้ยหลบได้โอ้ยเจ็บมากเฮ้ยเฮ้ยสู้มาเลือดผมมีแค่แปดสิบนะทุกคนเอ้าโอ้โหผม support ตรงไกลๆแล้วกันนะครับรู้สึกว่าจะสู้ไม่ได้นะโอ้ให้เพื่อนให้เพื่อนสู้แทนแล้วครับให้ให้เพื่อนสู้แทนเลยนะครับจังหวะนี้เพื่อนโหดครับเพื่อนค่อนข้างโหดนะผมเราก็ได้ทำการตีอยู่ห่างอุ้ยยาโอ้เรียบร้อยครับตัวแรกผมผมเปลี่ยนอาวุธไม่ได้วะทุกคนทำไมผมเปลี่ยนอาวุธไม่ได้วะทุกคนที่เขา ulti รัวๆเลยเว้ยสงสัยเก็บ mastery มาครบนะครับคือระบบนี้มันก็จะเกมนี้มันจะมีระบบ mastery นะทุกคนเห็นมุมไหมเห็นไหม Ghost Mastery มุมซ้ายล่างผมอะข้างบนหัวเลือดผมอะอะเก็บตามพวกที่เราฆ่าซอมบี้ไปเนาะฟันครับโอ้ยมีเวลาให้ทุกคนสามารถเห็นดูเลือดนะครับมันมีมันเราไม่สามารถตีแบบยื้อได้นะทุกคนมันมีเวลาให้ครับอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหป่าดาบป่าดาบ skill ต้องเฟี้ยวเลยสำหรับ Ghost นะครับที่จริงผมอยากได้อาวุธใหม่นะครับเงินที่ได้มาไม่ได้สุ่มสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับสุ่มหาอาวุธใหม่นะครับสามแสนสี่แสนหายหมดเลยนะครับ <laughs> ดูซิว่าผมจะตีบอสตายไหมทุกคนโอ้โหตายเลยครับผมจะตายผมผมยังน่าจะตายก่อนก่อนบอสตาย <laughs> โอ้ยครับตอนนี้ผมก็ได้สิ้นพระชนเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็คือ เอ้ยตายครบสามรอบเลยนะครับเราก็จะได้ดูผู้เล่นนะเนาะนี่มีผู้เล่นเขายังอยู่นะครับซึ่งผมเป็นคนเดียวที่ ยัง เป็นคนเดียวที่ไม่รอดแล้วนะครับ <laughs> ตอนนี้เราก็ให้เพื่อนเราแบกไปนะครับโอเคนะครับตอนนี้ผมก็นั่ง เอ เอฟ เค ให้เขาแบกมานะครับก็ ผมจะรอดูนะครับผมจะได้ของรางวัลไหมสำหรับ ผู้ที่ไม่มีประโยชน์ นะครับ โอเคผมอัดอัดอยู่ปะเนี่ยโอเคอัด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 อยู่เนาะโอเคไม่ไม่เสียงไม่หายไหมโอเค โอเคครับตอนนี้บอสก็จะตายนะดูดิว่าผมจะได้ของรางวัลอะไรเขาไหม ผมสังเกตดูนะผมก็นั่งดูนะ บางทีมันบอสมันก็ยังตีไม่เข้านะเป็นอะไรไม่รู้นะเนี่ยบางทีมา damage มันก็ไม่ขึ้นนะมันต้องรออะไรสักอย่างมันแบบแม่งคดีมัน bug bug ไงไม่รู้ ครับตีครับเพื่อนเพื่อนเราเขาต้องแบกนะอีกสองคนได้ออกไปเรียบร้อยนะครับเขาเขาตายแล้วเขาก็ออกไปเลย <laughs> แต่ตอนนี้ผมจะรอดูนะครับเฮ้ย เรียบร้อยครับ ไม่ใช่วะยังไม่หมดหรอกทุกคน อีกนิดนึง ปัด เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเป็นที่เรียบร้อยนะครับดูดิ เขาได้แหละ ปึ๊บ ไม่มี drop เลยครับ <laughs> นี่นะครับก็คือ damage นะครับโอ้ยไม่ได้ไม่ได้รับเลยเลยวะ เศร้า รอทำไมเนี่ย ผมรอทำไมวะทุกคนผมรอทำไม นี่นะครับก็จะเป็นของคาร่า raid มาใหม่อะเนาะ raid ถ้าถามว่า raid เดิมยังอยู่ไหมก็ผมเข้าเออ raid เดิมยังอยู่นะทุกคนนี่สามารถกดดูที่โชกุน shop ได้นะครับมันมีสองอย่างเนาะนี่ผมได้คุณเอ้ยผมได้คุณไอ้นี้มามาสิบอันมาทุกคน ได้คน candy มาสิบอันนะสำหรับคนที่ทำ damage เท่านั้นกระจอกเลยนะ โอเค ครับสำหรับอัปเดตนี้เออผมลืมให้ดูสัตว์เลี้ยงใหม่นะครับสัตว์เลี้ยง สัตว์เลี้ยงมันมีอันใหม่แล้วนะกดที่ shop นะครับ shop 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 เลื่อนลงมาครับเลื่อนลงมา เออสัตว์เลี้ยงอยู่ไหนจ๊ะสัตว์เลี้ยงอยู่ไหน เอาอยู่ไหนอะ ไหนสัตว์เลี้ยงใหม่ what the f ไอ้สัตว์เลี้ยง มันบอกมีอ๋อมันน่าจะ มันน่าจะอยู่ในเออเดี๋ยวเดี๋ยวผมดูก่อนผมดูก่อน มันบอกว่าเป็นสัตว์สัตว์เลี้ยงของอันนี้ นี่นี่สัตว์เลี้ยงใหม่ มันจะอยู่ในนี้นะครับ Spooky Cat นะ มี bundle ใหม่ไหม นี่เนาะ bundle ก็ยังเป็นอันนี้เหมือนเดิมนะครับ เฮ้ย สัตว์เลี้ยงใหม่เป็น Spooky Cat นะน้องแมวนะโอเค คลิปยาวไหมเอ่ยโอ้นั่งนานมันนานเพราะว่าผมไม่นั่ง เอ เอฟ เค รอนี่แหละ โอเคนะครับ อัปเดตนี้อัปเดต Halloween นะครับสามารถเข้ามาเล่นกันได้นะคนที่อยากจะกลับมาเล่นสำหรับ map Hunter Zombie นะทุกคน มี New Boss มาใหม่ raid boss ใหม่ของ Accessory ใหม่แล้วก็อาวุธใหม่เนาะแล้วก็โค้ดใหม่แจกค่อนข้างเยอะเลยนะโอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณเท่านี้นะผมใครที่ชื่นชอบก็ ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็ไว้ติดตามชมนะครับผมบ๊ายบายครับผม